สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เรามาเรียนกันที่วิชาการควบคุมและตรวจสอบภายในนะคะ ก็จะมา ต่อกันที่หน่วยที่ 9 นะคะ หน่วยที่ 9 การตรวจสอบเทคโนโลยีสารสนเทศเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 หัวข้อย่อยนะคะ ก็จะเป็น 1. ความเสี่ยงของการใช้ระบบสารสนเทศ 2. การควบคุมของระบบสารสนเทศ 3. การจำแนกประเภทการควบคุมตามระดับความเสี่ยง 4. การจำแนกประเภทการควบคุมตามลักษณะของการควบคุม 5. การตรวจสอบระบบสารสนเทศ 6. ประเภทของการตรวจสอบระบบสารสนเทศ 7. กระบวนการตรวจสอบระบบสารสนเทศ และ 8. แนวทางการตรวจสอบระบบสารสนเทศนะคะ หัวข้อที่1นะคะ ความเสี่ยงของการใช้ระบบสารสนเทศ การนำระบบสารสนเทศมาใช้ในองค์กรทำให้กระบวนการการทำงานและสิ่งแวดล้อมขององค์กรเปลี่ยนไปนะคะ เนื่องจากระบบสารสนเทศทำให้การดำเนินงานสะดวกและรวดเร็วขึ้น ข้อมูลที่มีความสลับซับซ้อนก็สามารถประมวลผลได้ในเวลาอันสั้นนะคะ อย่างไรก็ตามการนำระบบสารสนเทศมาใช้เนี่ยจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อองค์กร ซึ่งจะมีผลกระทบต่อการตัดสินใจของผู้บริหาร ความเสี่ยงของการใช้ระบบสารสนเทศจะมีดังนี้นะคะ ก็จะมีความเสี่ยงทางด้านการควบคุมทั่วไปนะคะ จะได้แก่ 1. การขาดการจัด โครงสร้างขององค์กรที่เพียงพอทำให้ร่วมมือกันทุจริต 2. ไม่มีการควบคุมการพัฒนาระบบสารสนเทศ จะทำให้ทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพ 3. การแก้ไขข้อมูลและการเข้าถึงข้อมูล จะมีเฉพาะผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะคะ 4. การเปิดเผยข้อมูลให้กับบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต 5. เกิดข้อผิดพลาดในการสื่อสารข้อมูลสารสนเทศ 6. ระบบล้มเหลวทำให้ธุรกิจหยุดชะงักนะคะ อันนี้ก็ถ้าเรานำระบบมาใช้นะคะ ก็จะ เกิดความเสี่ยงทางด้านนี้ ต่อไปจะเป็นความเสี่ยงด้านการควบคุมเฉพาะระบบงานนะคะ จะได้แก่ 1. การทดสอบระบบงานไม่เพียงพอทำให้โปรแกรมทำงานไม่ถูกต้อง ถ้าเกิดระบบมันไม่เพียงพอหรือว่า อินเทอร์เน็ตไม่เพียงพอระบบมันก็ทำงานไม่เสถียรนะคะ 2. การนำเข้าข้อมูลผิดพลาดไม่ครบถ้วน 3. การประมวลผลข้อมูลผิดพลาดไม่สมบูรณ์ 4. การประมวลผลซ้ำซ้อน 5. การนำข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไปใช้ในการตัดสินใจ และ 6. การนำข้อมูลไปใช้โดยบุคคลภายนอกที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ก็คือมันอาจจะมีการดึงข้อมูลออกไปจากระบบได้นะคะ ไปแอบดูข้อมูลเราอย่างเงี้ยค่ะ หัวข้อต่อไปข้อที่ 2 การควบคุมของระบบสารสนเทศ การจัดประเภทการควบคุมในระบบสารสนเทศ อาจจะเป็นประเภทต่างๆ ได้หลายวิธีนะคะ แต่วิธีที่ได้รับการนิยมที่สุดก็จะเป็นการจำแนกประเภทการควบคุมตามระดับความเสี่ยง และจำแนกประเภทควบคุมตามลักษณะของงานนะคะ หัวข้อที่ 3 การจำแนกประเภทการควบคุมตามระดับความเสี่ยงจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ 1. การควบคุมเชิงป้องกัน เป็นการดำเนินการล่วงหน้าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ ไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดหรือความเสียหายเกิดขึ้น 2. การควบคุมเชิงตรวจพบ เป็นการดำเนินการเพื่อให้สามารถตรวจพบภัยคุกคามหรือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น 3. การควบคุมเชิงแก้ไข เป็นการดำเนินงานเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดหรือความเสียหายที่ตรวจพบนะคะ ต่อไปเป็นการจำแนกประเภทการควบคุมตามลักษณะของการควบคุมนะคะ สามารถจำแนกออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ 1. การควบคุมทั่วไป ในส่วนของระบบสารสนเทศจะหมายถึงการควบคุมในที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อม การควบคุมที่นโยบาย และวิธีการการควบคุมสารสนเทศ การจัดสรรปันส่วนงาน การควบคุมความปลอดภัย การควบคุมทั่วไปจะประกอบไปด้วยกิจกรรมตามนี้นะคะ ก็คือ 1. การกำหนดนโยบายการใช้สารสนเทศ 2. การแบ่งแยกหน้าที่ในระบบสารสนเทศ 3. การควบคุมโครงสร้างการพัฒนาระบบสารสนเทศ 4. การควบคุมการเปลี่ยนแปลงแก้ไขระบบ 5. การควบคุมการปฏิบัติงานในศูนย์คอมพิวเตอร์นะคะ 6. การควบคุมการเข้าถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ 7. การควบคุมการเข้าถึงข้อมูลทรัพยากรสารสนเทศ 8. การควบคุมการเข้าถึงระบบงาน 9. การควบคุมการจัดเก็บข้อมูล 10. การควบคุมการสื่อสารข้อมูล 11. การกำหนดมาตรการและกระบวนการสารสนเทศ 12. การลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับระบบคอมพิวเตอร์ และ 13. การวางแผนแก้ไขความเสียหายที่เกิดจากเหตุฉุกเฉินค่ะ หัวข้อที่ 2 นะคะ การควบคุมในระบบงาน หมายถึง การควบคุมเกี่ยวกับความครบถ้วนและความถูกต้องของข้อมูลในแต่ละระบบงาน การควบคุมในระบบงานอาจจะแบ่งตามวิธีการควบคุมได้ 2 ประเภทนะคะ ก็คือ 1. ควบคุมโดยโปรแกรม และการควบคุมโดยผู้ปฏิบัติงานนะคะ หัวข้อที่ 1 การควบคุมโดยโปรแกรม เป็นการควบคุมในลักษณะของการตรวจสอบโดยอาศัยความสามารถทางตรรกะของคอมพิวเตอร์ เปรียบเทียบกับข้อมูลจริง กับเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่กำหนดไว้ล่วงหน้าในระบบคอมพิวเตอร์ การควบคุมโดยโปรแกรมเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการตรวจสอบโปรแกรมนะคะ ต่อไปเป็นการควบคุมโดยผู้ปฏิบัติงานนะคะ จะแบ่งออกเป็นดังนี้นะคะ คือ 1. การควบคุมการนำเข้าข้อมูล มีความสำคัญต่อระบบการประมวลข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์มาก ด้วยเหตุผลที่ว่าข้อมูลผิดพลาดต่างๆ สามารถแก้ไขให้ถูกต้องได้ง่าย และสะดวกในขั้นตอนการนำเข้ามากกว่าขั้นตอนอื่น ตัวอย่างการควบคุมการนำเข้าข้อมูลนะคะ 2. การควบคุมการประมวลผล การควบคุมในส่วนของการประเมินผล มีขึ้นเพื่อให้มั่นใจได้ว่ารายการต่างๆที่นำเข้าไปนั้น ได้รับการประมวลผลอย่างถูกต้องครบถ้วนแล้ว 3. การควบคุมข้อมูลส่งออก มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความมั่นใจว่าผลลัพธ์จากการประมวลผลถูกต้องครบถ้วน ได้รับการนำส่งข้อมูลไปยังผู้รับ ได้รับการอนุมัติภายในเวลาที่กำหนด และการเก็บรักษาทำลายอย่างเหมาะสมนะคะ อันนี้ก็จะควบคุมโดยผู้ปฏิบัติงานนะคะ หัวข้อที่ 5 การตรวจสอบระบบสารสนเทศ หมายถึงกระบวนการจัดเก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อทำให้เป็นสารสนเทศ การจัดเก็บการนำเสนอสารสนเทศให้เป็นปัจจุบันและทันต่อเหตุการณ์ การตรวจสอบระบบสารสนเทศหมายถึง ขั้นตอนในการตรวจสอบในลักษณะต่างๆ เช่น การตรวจสอบหาข้อผิดพลาด ความน่าเชื่อถือ ความสมเหตุสมผล เพื่อให้มีมั่นใจได้ว่าข้อมูลที่เราได้รับนั้น การรวบรวมข้อมูลและบันทึกนั้นถูกต้องครบถ้วนนะคะ อันนี้เป็นการตรวจสอบระบบอีกทีหนึ่ง หัวข้อต่อไปจะเป็นหัวข้อที่ 6 ประเภทของการตรวจสอบสารสนเทศ เราจะแบ่งดังนี้นะคะ 1. การตรวจสอบการควบคุมทั่วไป เป็นการตรวจสอบการควบคุมที่เป็นพื้นฐานของการควบคุมในภาพรวมขององค์กร 2. การตรวจสอบการควบคุมทางเทคนิค เป็นการตรวจสอบเฉพาะทางด้านเทคนิคคอมพิวเตอร์ในแต่ละระบบปฏิบัติการ 3. การตรวจสอบระบบงาน เป็นการตรวจสอบการควบคุมที่ถูกออกแบบไปใช้ในระบบงาน คอมพิวเตอร์ที่ใช้งานจริง 4. การใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการตรวจสอบ เป็นการนำเอาเทคโนโลยีหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ใช้เพื่อดึงข้อมูลในการจัดเก็บในฐานข้อมูลหรือก็ตรวจสอบและก็วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทของการตรวจสอบระบบของสารสนเทศนะคะ หัวข้อที่ 7 นะคะ กระบวนการการตรวจสอบระบบสารสนเทศ จะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อนะคะ ก็คือ 1. การวางแผนและคัดเลือกโครงการที่จะตรวจสอบ ในการวางแผนและคัดเลือกโครงการที่จะตรวจสอบประจำปี จะพิจารณาจากผลการประเมินความเสี่ยง เพื่อกำหนดและลำดับความสำคัญของแต่ละโครงการ 2. เทคนิคและวิธีการตรวจสอบ ในการตรวจสอบระบบสารสนเทศจำเป็นที่จะต้องใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ รวมทั้งเทคนิคการตรวจสอบระบบสารสนเทศ เช่น การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มาทำการตรวจสอบเป็นต้นนะคะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อที่ 8 แนวทางการตรวจสอบระบบสารสนเทศ มี 4 ประเภทนะคะ ก็คือ 1. การตรวจสอบการควบคุมทั่วไป เป็นการตรวจสอบการควบคุมขั้นพื้นฐานที่องค์กรกำหนดขึ้นไว้ว่าได้ทำไปตามระบบที่วางหรือไม่ 2. การตรวจสอบการควบคุมทางด้านเทคนิค เป็นการตรวจสอบเฉพาะทางด้านเทคนิคคอมพิวเตอร์ในแต่ละระบบปฏิบัติการ หรือในแต่ละอุปกรณ์การสื่อสารหรือเครือข่าย 3. การตรวจสอบระบบงาน เป็นการตรวจสอบการควบคุมที่ออกแบบไว้ในระบบงานคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานจริง เพื่อให้แน่ใจได้ว่าระบบเรามีการควบคุมอย่างเพียงพอ และ 4. การใช้เทคนิคคอมพิวเตอร์ช่วยในการตรวจสอบ เป็นการนำเอาคอมพิวเตอร์มาใช้ในการตรวจสอบ เนื่องจากข้อมูลมีจำนวนมาก และถูกจัดเก็บไว้ในรูปของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ไม่สามารถใช้เทคนิคในการตรวจสอบอื่นได้ อันนี้ก็จะเป็นบทที่ 9 นะคะ ก็จะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีทั้งหมด 8 หัวข้อย่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ